ครับ แกะพัสดุครับ นี่มา คุณกฤษดา มาจากไหนครับ คืออะไร ส่งอีอะไรมา แท็บ จอเป็นดวงครับรุ่น ห้าศูนย์สามสอง นะครับ โอเคครับ มาต่อไฟดู ว่าใช้ได้ปกติไหม โอเค อันนี้ก็ ปกติครับ เปลี่ยนแค่จอครับ โอเคครับ แกะซ่อมเลยครับ ครับ มีอาการ กลไกขัดข้องด้วยนะครับ ไม่ดูดแผ่น Mechanic Error นะครับ โอเคครับ นี่เป็นกล้องครับ กล้องเทสกล้องให้นะครับ โอเค กล้องเสร็จปุ๊บนะครับ กล้องแล้วก็เป็น ยู เอส บี ครับ ตัวนี้ก็จะมีเปลี่ยนกลไกข้างในนะครับ เล่นแผ่นนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนจอนะครับตัวนี้ ก็ แผ่นหนังครับ นะครับ ก็ ไอตัว ทัชสกรีนนะครับ ใช้งานได้ปกติครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะเปลี่ยนจอตัวนี้นะครับ เป็น Kenwood รุ่น ดี ดี เอ็กซ์ ห้าศูนย์สามสอง นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนจอแล้วก็เปลี่ยน mechanic เล่นแผ่นนะครับ ทีนี้วิธี การเซตค่าของจอนะครับ ตัวนี้ เราเข้ามาในเมนูนะครับ มันจะมีเมนูสำหรับ setup อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ กดตรงนี้เข้ามาครับ แล้วก็กดปรับสีนะครับ นะครับ จอใหม่นี่สว่างความสว่างค่อนข้างเยอะนะนะครับ ก็อาจจะต้อง ปรับเซตครั้งแรกนะครับ นี่คือปรับสีนะครับ backlight นี่ก็สามารถเพิ่มได้นะครับ ก็ดูถ้ามันมัน over มากไปเราก็ลดลงครับ นะครับ อันนี้คือปรับ เฉพาะครั้งแรกใช้งานนะครับ โอเค นี่คือการ ปรับแต่งค่าจอเบื้องต้นนะครับ โอเค เปลี่ยนจอเรียบร้อยนะครับ อันนี้ mechanic นะครับ ก่อนหน้านี้มาก็ error นะครับ ก็เลยเปลี่ยนตัว mechanic ใหม่นะครับ นะครับ นี่คือแผ่นหนังครับ นะครับ ส่วนกล้องลองไปแล้วนะครับ แล้วก็ หน้าจอนะครับ เปลี่ยนแล้วก็ โอเค สวยงามนะครับ ครับ เรียบร้อยครับ แพ็คส่งครับ